เบอร์นลีย์และลีด์าริ่มฤดซกาลด้วยความสูงยอเ่ยแต่ทั้งคู่ได้รผะทบความไมมเสมอผู้ต่อมาเป็นเบอร์ลี่เปิดบ้านเจอและลีดีมนเตะยุงทองครับวันนี้บุกไปเยือนเจ้าตู่เบอร์นลีย์บุกขึ้นมาก่อนเลยครับเจ้าบ้านเบอร์ลีย ได้โยนนหมงเข้าไปครับเจโรดิเกสนาทีที่สิบังหว่าบอลได้เปรียบของเบอร์ลี่ครับผู้สิน์ให้เล่นต่อไปแล้วก็โยนมาแม่นมากครับสอดมาหมงที่เสาสองครับเจโรดิเกสนาทีสิบนำไปแล้วครับนี่ ยังหาช่องยิงไม่เจอเลยครับลีดมาในชุดสีเข้มครับทีมเยือนจงหวหหลุดมาสโตรการ์สครับจะกระดกข้ามแต่ว่ายังออกมาได้เร็วครับสาวตูได้ยิงอีกทีนึงก็แม่แคล์ครับปั่นไม่เข้า ดูภาพชายทีบอลนนมันไซส์น้อยไปหน่อยครับอ้าวลุดเดียวไม่ที่ได้ยิงก็ยังตะคุบไว้ได้ครับอเล็กซ์แมคคาร์ทีผู้าาสาวต,วตัวของหลีนี่งานชุกเลยครับย,ยังลุยต่อครับเบอร์นี นาที่สุดท้ายของครึ่งแรกได้ยิทงทีก็ยังต้องทุบทิ้งออกไปครับอเลก็กแมคคาร์ที่เซฟเหนื่อยเลยครับแมคคาร์ที่เป็นเกมในครึ่งหลังแล้วครับารบาลี่ยังได้โอกาสยิงก็ยังเซฟได้อีกโอ้ยิงยังไงก็ไม่เข้าเลยครับโอ้ลูกนี้ ชนสามเหลี่ยมออกไปครับจะเอาประตูท UM ี่สองให้ได้เบอร์ลี่โดนเกี่ยวขาผู้สินไม่ว่าอะไรครับโอ้มาวินบา์ตลี์โดนเกี่ยวใบผู้สินไม่ว่าเจ้าถิ่นยังนำหนึ่งศครับบอลลุยขึ้นมาบ้างครับของลีด โยนมารงนี้แล้วก็ชาร์จเข้าไปครับสนนตกลาสครับตามตีเสมอได้สำเร็จนาที76ครับโรเบิร์ตสนอตกลาสปีกตัวจี๊ดครับสอดขึ้นมายิงได้1-1แล้วครับบุกน้อยกว่าในช่วง10นาทีสุดท้ายโยนมาตรงนี้เลยมาหมดพักอ,อกแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วอ โรเบิร yep. so so oh ์ตน็อดการ์ดคนเดิมครั่ยิงประตูให้ลีดพริกขึ้นนำนาที89บโอ้โหเหลือเชื่อครับลีด ไ่ด้ประตูชัยนาทีสุดท้ายครับพลิกแซงเฉยเลยครับไซมอนเกสันกุนซึหลีดก็บอกว่าน้องชื่นชมทีมทุกคนแหละครับเอาชนะได้ในนาทีสุดท้ายยกเครดิตให้ลูกทีมครับ